ส่วน Night Session คืนนี้นะครับการลงทุนจะเป็นอย่างไรเราจะไปตรวจสอบกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures ครับคุณณัฐสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณณัฐครับดูแล้ววันนี้ทองคำดูเหมือนขึ้นไหวไม่ค่อยมากนะครับขึ้นไหวในกรอบแคบๆรออะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะจริงๆแล้วตลาดทองคำก็ถือว่ามีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศออกมาแล้วก็ถือว่าค่อนข้างมีความสำคัญนะคะก็คือ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยอดตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะในเดือนเมษายนนะคะแล้วก็รวมถึงตัวอัตราการว่างงานในเดือนเมษายนด้วยที่จะประกาศออกมานะคะสองตัวเลขนี้จะประกาศออกมาประมาณ
ครับ
1 ทุ่มครึ่งบ้านเรานะคะก็จะต้องติดตามดูว่าตัวเลขเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขนะคะออกมาถือว่าแย่นะคะก็มีโอกาสที่จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำได้นะคะอย่าง
ครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามดูว่าราคาทองคำนะคะในณปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 1,477 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดราคาทองคำนะคะสามารถทะลุผ่านแนวต้านด้านบนที่ระดับ 1,480 เหรียญ US ดอลลาร์ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ
ครับ
1,500 เหรียญนะคะแล้วก็แนวต้านถัดไปถ้าทะลุ
ครับ
1,500 เหรียญได้ก็จะมีโอกาสไปทดสอบ 1,525 เหรียญในระยะต่อไปนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าราคาทองคำนะคะก็ต้องระมัดระวังแรงขายในแนวต้านบริเวณ
ครับ
1,500 ถึง 1,525 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญแล้วก็มีโอกาสที่จะมีแรงขายทำลายออกมาในบริเวณแนวต้านตรงนั้นนะคะส่วนแนวรับด้านล่างนะคะเรายังให้อยู่ที่ระดับ
ครับ
1,460 เหรียญแล้วก็ 1,450 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ว่าให้ดูแนวรับที่สำคัญที่ระดับ 1,440 เหรียญที่สัปดาห์นี้ก็ถือว่าสามารถประคองตัวเหนือแนวรับบริเวณนี้ได้นะคะก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาเกือบมาชนแนวต้านอีกครั้งนะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะไม่หลุดแนวรับบริเวณ
ครับ
1,440 ก็อย่างที่บอกว่าก็มีโอกาสที่จะ rebound แล้วก็ขึ้นมาทดสอบบริเวณ 1,500 เหรียญ 1,525 เหรียญต่อไปได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดราคาทองคำเมื่อไหร่ที่หลุดที่ระดับ 1,440 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณลบนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาวิ่งในกรอบ 1,400 จนถึง 1,440 เหรียญได้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาแรงได้อีกครั้งนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ดูว่าตัวเลขของกองทุนนะคะก็ยังถือว่า
ครับ
มีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างเมื่อวานนี้เองกองทุน SPDR ก็ถือว่ามีการขายออกมา 6.02 ตันนะคะก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยปริมาณการถือครองของกองทุน
ครับ
SPDR นะคะก็ลงมาเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปีแล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นแรงกดดันต่อทองคำในระยะกลางต่อไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะกดดันทำให้การขึ้นของทองคำยังขึ้นในกรอบที่จำกัดอยู่นะคะถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ก็จะมีผลบวกเข้ามาในตลาดทองคำในเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยของทาง
ครับ
ECB นะคะที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงไป
ครับ
0.25% ซึ่งตรงนั้นก็เป็นผลบวกทำให้ราคาทองคำสามารถดีดตัวขึ้นมาได้อยู่ในระดับปัจจุบันค่ะ
ถ้ามอง forecast ไปสัปดาห์หน้าเปิดมาบ้านเราวันอังคารมีการซื้อขายกันคิดว่าคนที่ถือฝั่งรองเอาไว้อันนี้ปลอดภัยไหมครับ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็อยากจะให้ดูในคืนนี้ก่อนนะคะในช่วงเวลาประมาณ
ครับ
1 ทุ่มครึ่งบ้านเราที่จะมีตัวเลขประกาศทางสหรัฐอเมริกานะคะก็ต้องดูว่าตัวเลขนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้นะคะก็อยากจะให้นักลงทุนอาจจะปรับกลยุทธ์ในช่วงคืนนี้ในช่วง night session ของ Gold Future นะคะซึ่งจะเปิดตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะตรงนี้ก็ต้องดูว่าถ้าตัวเลขเนี่ยออกมาดีนะคะแล้วก็กดดันราคาทองคำนะคะก็ถือคนที่ถือฝั่ง
ครับ
long position อาจจะมีความเสี่ยงนะคะแต่ว่า
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาแย่นะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำสามารถดีดตัวขึ้นไปได้นะคะตรงนั้นก็แนะนำนักลงทุนที่อาจจะถือ long position อาจจะทำกำไรบริเวณแนวต้านอย่างที่บอกค่ะ
ครับไปดูตัวของ Set 50 Future กันหน่อยครับมุมมองของทาง Classic Gold เองประเมินยังไงครับสัปดาห์หน้า
ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะจะเห็นได้ว่า SET 50 มันนี้นะคะก็ถือว่าเริ่มมีการพักฐานนะคะแล้วก็ปิดที่ระดับ
ครับ
1,042.70 จุดนะคะก็ติดลบไป 7.78 จุดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ SET 50 ทำ high ไปนะคะแล้วก็มีการย่อตัวพักฐานลงมานะคะก็สำหรับสัปดาห์หน้าถ้าเกิดว่าดูฐานที่ระดับ 1,030 จุด
ครับ
1,020 จุดบริเวณนั้นนะคะถ้าเกิดว่าไม่หลุดนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ 1,050 จุด 1,060 จุดอีกครั้งได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับตรงนั้นไปนะคะก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาทดสอบ
ครับ
1,000 จุดอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำนักลงทุนดูนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าสำหรับ SET 50 นะคะโอกาสพักฐานก็ยังมีนะคะแต่ว่าก็ให้ดูแนวรับที่สำคัญ
ครับ
1,030 จุด แล้วก็ 1,013 จุดบริเวณนั้นนะคะแล้วก็คาดว่า SET 50 ในสัปดาห์หน้าน่าจะยังแกว่งตัวแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ทำ new high ในสัปดาห์หน้าค่ะ
ครับเอาล่ะครับครบถ้วนนะครับขอบคุณคุณนัทครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ